สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 8 เมษายน 2567 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะพี่น้อง แยกแต่ละรอบนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็ รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ทุกคนที่ท้ายคลิปเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันกับตัวเด่นนะคะ ทุกคนแต่ว่าสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะหุ้นจีนนะคะ ใจจะคำนวณวันที่ 8 ให้ทุกท่านดูเลยนะคะ เพราะว่าหุ้นจีนหยุด ใจจะพาทุกท่านมารับชมนะคะ พูดผิดนะคะ พี่น้องเพราะว่าหุ้นจีนหยุดวันที่ 4 วันที่ 5 2 วันติดนะคะ ทุกคนเจอกันอีกทีวันที่ 8 ใจย่านตะหลุดแล้วพี่น้องมันหยุดหลายวันนะคะ ทุกคนเผาๆนะคะ ทุกคนขาเผาๆเด้อพี่น้องค่ะ มาดูนะคะเด่นวันที่ 8 นะคะ อยู่ที่ 5 และ 4 5 ค่ะพี่น้อง 5 6 5 7 5 2 5 1 5 9 5 4 4 นะคะ 4 6 4 2 4 7 4 9 4 1 4 8 เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนอยู่ที่ 6 และ 5 วันนี้ 5 เบิ้ลนะคะทุกคนสีมาเลขเบิ้ลบ่เนาะพี่น้องค่อยไปดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนเผื่อ FC ไม่ชอบ 55 เอาใจลืมจับ 55 ให้นะคะ ทุกคนคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ 6 นะคะ 6 5 6 4 6 7 6 2 6 1 6 8 5 ค่ะ 5 5 5 4 5 7 5 2 5 8 51นะคะทุกท่านค่ะนี่คือ คู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ5 4 6 5 5 6 5 5 5 4 4 6 6กับ5รอบบ่าย6 5 6 4 5 5 5 4ประมาณนี้นะคะทุกท่านสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะวันนี้เลขเบิ้ลคู่ตัวเด่นจะมีทั้งหมด4คู่นะคะทุกคนทั้งตัวกลับเป็น8เนาะค่ะเนาะ ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ก็รอดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะสำหรับคู่ตัวเด่น4ที่จะให้นี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะพี่น้อง สำหรับเลข2และเลข7นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่หยิบจับมาใช้นะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางนะคะหวยหุ้นจีนวันที่8เมษายนจะลืมให้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสำหรับพี่น้องคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนรอบเช้าอยู่ที่5และ4เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น52 57เว้าไปเว้ามากกะยันแต่บ่ได้จบคลิปนะพี่น้องแอดมินก็ได้4นะคะ42 47ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ6กับ5รอบบ่ายนะคะทุกคนกับเลขเด่นประจำวัน2กับ7เป็น62 67 5ค่ะ52 57ประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่ชอบ คู่ตัวเด่นชอบคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะหรือว่า ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ดวงของทุกท่านนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนวันที่8เมษายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ